ครอบครัวของฉันมีอยู่ด้วยกันสี่คน มีพ่อ แม่ พี่ชายแล้วก็ฉัน ถึงแม้ว่าครอบครัวของฉันจะมีครบทุกอย่าง แต่มันไม่อบอุ่นเลย ฮ่าฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แม่ แม่ อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วจ้ะพ่อ ทำอะไรอยู่อ่ะทำไมชักช้าจัง เรียกตั้งนาน พ่อเพิ่งเรียกแม่เองนะ แม่ได้ยินแม่ก็รีบวิ่งมาเลยเนี่ย ต่อปากต่อคำนักนะเดี๋ยวปึ๊ดเหนียวเลย อ้าย พ่ออย่าทำลายแม่นะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ เย็นเนี้ยฉันอยากกินข้าวกับปลานึ่งมะนาวไปทำให้ด้วย จ้าจ้าแม่เป็นยังไงบ้างไหมจ๊ะ โอ๊ยอะไรกันนักหนาเนี่ยมิวกี้อย่ามายุ่งกับแม่ได้ไหม แม่เพิ่งโดนพ่อดุมาเนี่ยอารมณ์ไม่ดี ไม่ต้องมายุ่งกับฉันจะไปไหนก็ไปปะฮ่าเป็นห่วงแม่แค่เนี้ยเราผิดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมแม่ต้องดุเราด้วยไม่เข้าใจเลยเฮ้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 ยโถ่เว้ยอะไรวะเนี่ย แม่ อะไรจะลูก ขอเงินเติมเกมหน่อยดิ เมื่อวานแม่ก็ให้ไปสองพันแล้วนี่นา เป็นเด็กเป็นเล็กยังหาเงินไม่ได้ใช้เงินเยอะไม่ดีนะลูก ทำไมแม่ชอบขัดใจผมจังเลย ถ้าแม่ไม่เอาเงินให้ผมคอยดูนะ ผมจะทำลายข้าวของในบ้านนี้ให้หมดเลย อย่านะจ๊ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเงินให้ แม่ทำไมพี่ได้เงินเติมเกมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอเงินแม่ไปซื้อขนมได้ไหม ไม่ได้ ทำไมล่ะแม่ ก็แม่เอาเงินให้พี่ชายของแกไปเติมเกมเยอะแล้วนะสิ ฉะนั้นแกไม่มีสิทธิ์ใช้เงินเปลือง ทำไมแม่ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ รักลูกไม่เท่ากัน ถ้าอย่างนั้นไปหาพ่อดีกว่า พ่อน่าจะเข้าใจเรา ครับผม ผมทราบแล้วครับ หนูรู้สึกโดดเดี่ยวจังเลยค่ะพ่อ พ่อช่วยอยู่คุยเป็นเพื่อนหนูได้ไหม พ่อคะ อะไรมิวกี้ พ่อคุยงานอยู่จะไปไหนก็ไปไป เฮ้ยลูกคนนี้ ก็ได้ค่ะพ่อ ตั้งแต่ตื่นยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยุ่งวุ่นวายทั้งวัน ไหนจะลูกไหนจะผัว โอ้ยปวดหัว ถ้าคุยกับแม่แม่จะดุเราไหมเนี่ย แม่คะ อะไรเนี่ยมิวกี้ ให้แม่อยู่เงียบๆสงบสงบบ้างเถอะ แม่เหนื่อยจะมาพูดอะไรนักหนาจะไปไหนก็ไปเลยไป ก็ได้ค่ะแม่ เฮ้อโดนไล่อีกแล้วอ่ะ ไปหาพ่อพ่อก็ไม่คุยด้วย ไปหาแม่แม่ก็ไล่ ถ้าอย่างนั้นเหลืออีกคนหนึ่งที่เราจะไปหาได้ก็คือพี่ชายของเรา พี่เล่นเกมอยู่หรอ หนูขอเล่นด้วยหน่อยสิโหยเห็นไหมเนี่ยตายเลย จะไปไหนก็ไปเลยไป นี่แหละความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรา พ่อไปทางแม่ไปทาง พี่ชายไปทาง อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆ แต่เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย แต่ละคนต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งไม่คุยกัน